สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รัก ทุกท่านนะครับ วันนี้ Khuninn อยู่ที่เมืองพัทยานะครับ ผมอยู่ตอนนี้อยู่ที่พัทยาใต้นะครับ เลย Walking Street มานิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศในยามค่ำคืนของเมืองพัทยานะครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยว เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับ ณ ตอนนี้ผมอยู่เลยแถวแถว วี ซี มานิดนึงครับ ถนนพัทยาใต้นะครับ ผมได้มาธุระได้มาทำงานที่นี่ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ในยามค่ำคืนของเมืองพัทยามาฝากพี่น้องให้ได้รับชมไปด้วยกันนะครับ ณ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทางตรงไปทางขวามือนะครับ จะเป็นทางขึ้นเขาพระตำหนักนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเลี้ยวซ้ายนะครับ จะไปทางพัทยาใต้นะครับ ทางหาดจอมเทียนได้นะครับผมณวันนี้นะครับ เป็นวันที่ วันที่สี่ในยามค่ำคืนของ เมืองพัทยานะครับ เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละหนึ่งหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ นี่ครับ ในยามค่ำคืนนะครับ เมืองพัทยา เป็นอะไรที่คึกคักคลึกครื้นมากๆครับ คึกคักคลึกครื้นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เดินขวักไขว่ให้ เยอะไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนไทยต่างชาตินะครับ เยอะมากครับผม รถสัญจรพลุกพล่านไปมา ประมาณนี้ครับ คึกคักมาก บรรยากาศพัทยานี่คือไม่เคยเงียบเหงาแม้ในยามค่ำคืนนะครับผม ประมาณนี้เลยครับทุกท่าน นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวอินเดียเยอะมากครับผม เดินให้ขวักไขว่เลย บรรยากาศ สุดยอดมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางซ้ายด้านซ้ายมือขวามือนะครับ นักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวจุดนี้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับ เยอะมาก ร้านอาหารแถวละแวกนี้ก็มีแต่ร้านอาหาร อินเดียนะครับ แถวแถว ใกล้ๆกับโรงแรม วี ซี เมืองพัทยานะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกท่าน เห็นบรรยากาศ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกชื่นมื่น เวลายามค่ำคืนนะครับ นักท่องเที่ยวเดิน เที่ยวแถว แถวนี้เยอะมากครับทุกท่าน ว้าว สุดยอดครับ นี่ครับ เจ้านายผมไปรับประทานอาหารในร้านที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ครับ ผมก็เลยนั่งรอถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชม ในยามที่ผมออกมาทำงาน ผมออกมา กับเจ้านายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน บรรยากาศเมืองพัทยาวันนี้สุดยอดมากครับ คึกคักครึกครื้น จริงๆครับผมทุกท่านครับ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มนะครับ สามทุ่มประมาณสิบนาทีประมาณนี้ครับทุกท่าน ก็ยังคึกคักสุดๆ นักท่องเที่ยวก็ เดินไปเดินมาประมาณนี้ครับ เยอะมากทุกท่านครับ รถราการสัญจรก็ค่อนข้างที่จะ ฝั่งที่ไป จอมเทียนก็โล่งๆนะครับ ฝั่งขากลับกันที่จะมุ่งหน้าไปพัทยาใต้นี่ก็รถการสัญจรก็ค่อนข้างที่จะติดขัดนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยครับผม ส่วนด้านซ้ายมือของผมเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารประมาณอินเดียนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ ประมาณนี้เลย ส่วนชายหาดพัทยาก็จะห่างจากผมอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรครับผม ทางด้านขวามือนะครับ ผมจอดเลยพัทยาใต้มานิดนึงนะครับ ผม พาเจ้านายมาเที่ยว พาเจ้านายมาทัวร์ ช่วงนี้ว่างเว้นจากการขับรถนะครับ ก็เลยถือโอกาสได้มีเวลาได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆ ใน เมืองพัทยาในยามค่ำคืนมาฝาก ทุกท่านให้ได้รับชมนะครับ เนี่ยครับ งานของผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ขับรถพาเจ้านายพาลูกค้าต่างชาติไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อื่นๆนะครับ ประมาณนี้ ทุกวันนะครับ แล้วแต่เจ้านายจะเรียกใช้ไปไหน ผมก็ไปหมดไปได้ทุกที่ทุก สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม นี่แหละการขับรถการทำงาน อยู่บนรถถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆนะครับไม่มีโอกาสได้มา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่าย ภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ จะวุ่นกับการ ขับรถอย่างเดียวครับผม แต่วันนี้ว่างเว้นนะครับ ก็เลยมีโอกาสถือโอกาสเก็บบรรยากาศ เมืองพัทยาในยามค่ำคืนมาฝากทุกคนทุกท่านให้ได้รับชม เสร็จจากนี้ เสร็จจาก ตรงนี้นะครับเจ้านายทานข้าวเสร็จผมก็น่าจะได้กลับกรุงเทพมหานคร วันนี้ค่ำคืนนี้นะครับน่าจะเสร็จงานจบงานประมาณ เที่ยงคืนครับผมวันนี้ แต่ก็ สนุกสุขใจในการทำงานในการได้งานในการขับรถในการพาเจ้านายไปเที่ยวเที่ยวไป ทัวร์สถานที่ต่างๆนะครับ ผมก็ได้เที่ยวไปในตัวนะครับ บางทีก็สนุก บางทีก็มีความสุขกับการทำงาน นะครับประมาณนี้เลยทุกคนทุกท่าน โอ้โห รถสองแถวคันนี้ลูกค้านักท่องเที่ยวเต็มคันรถเลยทุกคน เนี่ยครับ นักท่องเที่ยวยืนเต็มหน้าร้านเลยว้าวมีแต่คนอินเดียมีแต่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ร่วมส่งกำลังใจ Khuninn_family นะครับ สุดท้ายนี้ Khuninn ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ